ครับ วันนี้เราก็อยู่เที่ยวกับเบนซ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮ เฮ้เฮ้เฮ้ แล้วต่อไปนะครับ เราจะไปตะลุยเที่ยวเกาะล้านกัน กับหาดทั้งหมดเจ็ดหาด แล้วก็มีกิจกรรมดำน้ำด้วย ดูปะการัง แล้วก็เล่นเครื่องเล่น แล้วต่อด้วยตอนเย็นนะครับ เราจะไปตกหมึกกัน
ตกหมึก
ใช่
สดๆเลยเหรอคะ
ถูกต้องแล้ว อุ้ยเรือจะออกแล้วครับ เราไปกันเลย บาย
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังไปที่หาดตาแหวนนะคะ แล้วเราก็จะต้องนั่งรถต่อไป นั่งรถสองแถวต่อไป ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็เนี่ยเราการที่เรามา นั่งเรือเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกได้ว่าเราจะนั่งชั้นหนึ่งชั้นสองนะคะ เราก็เลือกตามใจชอบเลยตัวเบนเองเนี่ยเบนเลือกชั้นสองนะคะ เพราะว่าเอ่อนั่งชั้นสองเนี่ยมัน ได้เห็นวิวได้เห็นบรรยากาศได้ ได้แบบมองมันมองได้แบบมุมกว้างๆได้มากกว่าที่การที่เรานั่งชั้นล่างนะคะ แล้วก็เบนแนะนำนะคะว่าใครที่รู้ตัวเองว่าเออตัวเองอ่ะเป็นคนที่เมารถเมาเรือนะคะ ก็อยากให้ save ตัวเองไว้ก่อนนะคะ คือทานยามาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าการที่เราขึ้นมานั่งบนเรือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโคลงเคง แล้วพอมันโคลงเคงมันทำให้เราเวียนหัว แล้วมันก็ทำให้เราเกิดอาการคลื่นไส้เหมือนจะอาเจียนนะคะ มันเหมือนเราเป็นภาระให้คนอื่นนะคะ เราเป็นภาระให้คนอื่นนะคะ
เราเป็นภาระให้คนอื่นนะคะ
เบนก็แนะนำให้เรารับประทานยามาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเบนถ่ายวิวบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะว่าสวยมาก ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านยกยอนะคะ เป็นร้านที่พี่เจ้าหน้าที่ที่พักของเรานะคะ แนะนำมาที่นี่นะคะ ซึ่งถ้าใครที่มาที่นี่เขาก็จะต้องมาที่ร้านนี่กันนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมาก แล้วก็อาหารที่เราสั่งมานะคะ ก็มีนี่ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีตำปูม้า แล้วก็มีเกาเหลานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สั่งแต่ว่ายังไม่มาเป็นไก่ทอดนะคะ
อ๋อ
งั้นเรามาชิมกันก่อนเลยไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่พักกันแล้วนะคะ จากที่เราไปรับประทานอาหารจากที่พักเขาแนะนำให้เราไปทานมานะคะ ชื่อร้านว่า
ยกยอค่ะ
อืม ร้านยกยอนะคะ เป็นร้านอาหารที่มีทั้งอาหารทะเล แล้วก็มีส้มตำปูปลาร้าบาบาบาทั่วไปนะคะ มีคอหมูย่าง พูดง่ายๆก็คือรวมๆก็จะมีอาหารทุกอย่าง แล้วก็รสชาติก็เป็นยังไงคะน้องมิ้น
อร่อยค่ะไก่อร่อย
อื ม
สมราคาเขาค่ะ
ราคาก็ค่อนข้างอยู่กลางๆนะคะ ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นกับแพงนะคะ เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากลับมาที่พักแล้ว แล้วเรากำลังจะไปทำกิจกรรม
ทางน้ำ
เอ่อดำน้ำ เราจะไปดำน้ำดูปะการัง ดูปลา อืม แล้วที่สำคัญเรือเขามี น่าจะเป็นอะไรนะ สไลเดอร์ปะ
อืม
สไลเดอร์
เป็นแนวแนวสไลเดอร์นะคะ เป็นเครื่องเล่นบนผิวน้ำให้เราได้เล่นกันนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดู งั้นเราไปกันเลยค่ะ
เย้
อันนี้กำลังเดินทางไปลงเรือนะคะ เราจะไปดำน้ำกัน แล้วก็จะมีไกด์พาไป แออย
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปเล่นน้ำกัน ใช่ไหมพี่เบน
ไม่น่าได้ยินเสียง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเล่นน้ำกันค่ะทุกคน
เราจะมาหนูพี่กำลังออกเดินทางค่ะทุกคนกำลังจะไปดำน้ำดูปะการัง
ใช่ ใช่แล้ว
แล้วก็มีสไลเดอร์ด้วย
ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นของเรือเรานะคะ เอ้ยมีข้างๆด้วย ข้างๆจะเป็นของเรืออีกลำหนึ่ง เกาะล้านรีแลกซ์ทัวร์สองลำเราชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เราก็จะมาดำน้ำกันตรงนี้ เล่นเครื่องเล่นกันตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าดำน้ำอาจจะเป็นตรงนู้นหรือเปล่า นู่นดำน้ำอาจจะเป็นตรงนู้น แต่ที่แน่ๆเครื่องเล่นอยู่ตรงนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเครื่องเล่น
Okay.
ตรงนู้นนะคะจะเป็นกิจกรรมดำน้ำนะคะ ก็ที่เราเห็นเป็นตะข่ายตะข่ายนั้นเขาจะใช้ไว้สำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ก็จะให้เกาะเกาะกันไปเป็นกลุ่ม แล้วก็ดำน้ำดูกันนะคะ แต่สำหรับคนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วเขาก็จะแบบนู่นไกลๆตรงนู้นเขาก็จะว่ายไปดูกันเองได้เลยนะคะ